สวัสดีครับ วันนี้มีสมาชิกเพจมาแจ้งเตือนสติครับ วันนี้ครับ ตี้กาดหนองดอกเมื่อเจ๊าครับ สมาชิกท่านนี้เปิ้นไปกาดหนองดอก แล้วเปิ้นก็มีชายคนนึ่งนะครับผม มาตั๊กเรื่องดวงครับ แล้วก็เปิ้นบอกว่าถ้าเปิ้นตายนั่นตายนี่ถูก เปิ้นจะขอค่าครูอยู่ 199 บาทครับ และหลังจากนั้นเปิ้นก็ใจ๊กำพูดหว่านล้อมต่างๆ นานาครับ ส่วนมากจะเป๋นเรื่องเคราะห์ เรื่องทุกข์ เรื่องโศก ซึ่งทำหื้อคนคนเนี้ย สมาชิกท่านเนี้ย เปิ้นวิตกกังวลขนาดครับ พอวิตกกังวลขนาดครับ ชายคนตี้ดูดวงน่ะ เปิ้นก็บอกว่าเดี๋ยวมีวิธีแก้หื้อนะครับ โดยก๋านเอากระดาษมานะครับ แล้วก็ฉีกออก แล้วหื้ออธิษฐานครับ หื้อกำแล้วก็อธิษฐาน แล้วก็บอกว่า ถ้าจะพ้นเคราะห์พ้นโศกเนี่ย แบออกมาแล้วกระดาษมันจะรวมเป๋นแผ่นเดียวกั๋น แต่ต้องเสียก้าสะเดาะเคราะห์ต๋ามตั๋วเลขในกระดาษนี้ เปิ้นก็แบออกมาครับ กระดาษตี้ฉีกน่ะก็ก๋ายเป๋นแผ่นเดียวกั๋น พร้อมตั๋วเลขครับ สมาชิกท่านนี้เปิ้นก็เลยต้องเสียตังค์ไป 1,600 บาทครับ เปิ้นก็เสียไปแบบเบอๆ เออๆ ครับ แล้วก็เปิ้นก็คิดว่ามันง่ายเกินไป แล้วก็เปิ้นก็ไปตรวจสอบในอินเทอร์เน็ต ก็พบว่ามีเหตุการณ์ลักษณะแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะเลย จึงฝากเตือนสตินะครับ สำหรับคนตี้อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ในอนาคตครับ สวัสดีครับ